สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับสัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้เรื่อง หน่วยต้นไม้ที่รักกันนะคะ คุณครูเหล่นมีนิทานมาฝากเด็กๆนะคะ นิทานเรื่องเงาะป่า เรื่องโดยคุณครูสมศรีวงษ์มณฑล ภาพโดยคุณครูรุ่งโรจน์แสงพันธ์ ณ ป่าแห่งหนึ่ง มีครอบครัวเงาะป่าครอบครัวหนึ่ง มีพ่อแม่และลูกเงาะ อาศัยอยู่ในป่าริมลำธารน้ำตก ทุกเช้าทั้งสามคนจะออกไปหาสมุนไพรในป่า และนำไปขายให้กับร้านขายยาในเมือง ส่วนที่เหลือก็จะเก็บไว้ใช้เองยามเจ็บป่วย ในขณะที่เดินทางกลับบ้าน พ่อสอนลูกเงาะว่า ป่ามีประโยชน์กับเรามากนะ ถ้าไม่มีป่า พวกเราก็ไม่มีอาชีพ ไม่มียารักษาโรค ป่าเป็นแหล่งกำเนิดของแม่น้ำลำธาร ให้เราได้ดื่มกินและใช้ในชีวิตประจำวัน ป่าช่วยป้องกันการพังทลายของดิน ป่าช่วยป้องกันน้ำท่วม ถ้าไม่มีป่า สัตว์ป่าก็ไม่มีที่อยู่อาศัย ในที่สุดสัตว์ป่าไม่ว่าจะเป็นเสือ ช้าง กวาง เก้ง หรือสัตว์อื่นๆ ก็จะสูญพันธุ์ ป่าเป็นสิ่งที่สวยงามตามธรรมชาติ พวกเราทุกคนต้องช่วยกันอนุรักษ์ป่าไว้ เพราะป่าคือชีวิตของพวกเรา ลูกเงาะตั้งใจฟังคำสอนของพ่อและสัญญาว่าจะช่วยรักษาป่านี้ไว้ ไม่ให้ใครมาทำลาย ครอบครัวเงาะป่ายังคงอยู่อาศัยในป่าอย่างมีความสุขมาจนทุกวันนี้ เป็นยังไงบ้างคะนิทานเรื่องเงาะป่าสนุกไหมคะ เด็กๆลองมาดูภาพดังต่อไปนี้นะคะ แล้วบอกคุณครูกับเพื่อนๆว่าภาพใดคือประโยชน์ของป่าไม้นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ